สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาคำนวณนะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ทั้งหมด3สูตรนะครับ ก็ ก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับชน3สูตรนะครับ สูตรนะครับทั้งหมดในวันนี้นะครับที่จะมานำมาเสนอนะครับ ก็คือทั้งหมด3สูตรนะครับ เริ่มจากสูตรแรกนะครับปากกาสีส้มนะครับ จะทำการคำนวณย้อนหลังขึ้นไป1งวดนะครับ โอเคนะครับ ปากกาสีส้มนะครับ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ2บวก9 2ครั้ง บวก9 2ครั้ง บวก7 2ครั้ง บวก6บวก7บวก1ตามด้วย บวก4คงที่นะครับ ก็เขียนตัวเลขออกมานะครับ2นี่นะครับบวก9 2ครั้งตรงนี้นะครับ บวก9 2บวก9 2ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ บวก7 2ครั้ง บวก6บวก7บวก1นะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับเท่ากับ70นะครับ70นะครับ เลขหน้าไม่เอาตัดทิ้งนะครับก็จะเป็น0นะครับ0นะครับ สูตรที่1ได้เลข0ครับ ต่อมานะครับ สูตรที่2 ปากกาสีม่วงนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอลบออกนะครับ จะได้ไม่งง โอเค สูตรที่2ปากกาสีม่วงครับ ตำแหน่งที่ใช้ 3 บวก 2 บวก 7 3 ครั้ง บวก 7 ตามด้วยบวก 7 คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น 3 บวก 2 ตรงนี้นะครับ บวก 7 3 ครั้ง นี่นะครับ บวก 7 ตรงนี้ ตามด้วยบวก 7 คงที่นะครับ ก็บวกกันนะครับตัวเลขนะครับ ก็จะได้ 40 นะครับ 40 เหมือนเดิมนะครับ เลขหน้าไม่เอาตัดทิ้งนะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ โอเค สูตรที่ 2 ปากกาสีม่วงเราทราบแล้วนะครับ ต่อมาก็สูตรที่ 3 มาปากกาสีเขียว ตำแหน่งที่ใช้นะครับ 0 บวก 9 2 ครั้ง บวก 9 2 ครั้ง บวก 8 2 ครั้ง บวก 9 2 ครั้ง บวก 7 ตามด้วยบวก 3 นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ จะเป็น 0 บวก 9 2 ครั้งนะครับ บวก 9 2 ครั้งนะครับ บวก 8 2 ครั้ง บวก 9 2 ครั้ง บวก 7 ตามด้วยบวก 3 คงที่นะครับ ตัวเลขออกมานะครับ ก็คือ 80 นะครับ 80 เหมือนเดิมนะครับ เลขหน้าไม่เอาตัดทิ้งนะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ ทีนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ ทั้ง 3 สูตรนะครับ คำนวณออกมานะครับ ได้ เลข 0 หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้เลข 0 หมดเลยนะครับ คำนวณย้อนหลัง 1 งวดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ได้เลข 0 หมดเลยนะครับ โอเค ต่อมาเราจะมาคำนวณนะครับ งวดล่าสุดนะครับ วันที่ 16 เดือนมิถุนายนนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากสูตรแรกเลยนะครับ ปากกาสีส้มนะครับ 5 2 บวกกัน 2 ครั้ง 0 บวกกัน 2 ครั้ง 6 บวกกัน 2 ครั้ง บวก 9 2 ครั้ง บวก 3 บวก 6 ตามด้วยบวก 4 นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ 5 บวก 2 2 ครั้งนะครับ บวก 0 2 ครั้ง อันนี้ผมตก 0 ไปตัวหนึ่ง โอเค บวก 6 2 ครั้ง ตรงนี้นะครับ โอเค บวก 6 2 ครั้ง 9 นะครับ บวก 3 บวก 6 ตามด้วยบวก 4 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับ ก็คือ 43 นะครับ 43 ก็คือเลข 3 นี่เองนะครับ เลข 3 อันนี้ผมตกเลข 0 ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะตามนี้ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นเลข 3 นะครับ เลข 3 ต่อมานะครับ สูตรที่ 2 ปากกาสีเขียวนะครับ นี่ขออนุญาตลบออกนะครับ สูตรที่ 2 ปากกาสีเขียว ปากกาสีม่วงนะครับ โอเคนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ 2 บวก 5 บวก 0 3 ครั้ง บวก 3 ตามด้วยบวก 7 คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น 2 ตรงนี้นะครับ บวก 5 บวก 0 3 ครั้ง บวก 3 ตามด้วยบวก 7 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับก็คือ 17 นะครับ ตรงนี้นะครับ 17 นะครับ เลขหน้าไม่เอาตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือ 7 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เลข 7 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 3 นะครับ ปากกาสีเขียวนะครับ นี่ขออนุญาตลบออกนะครับ โอเค ปากกาสีเขียว 7 บวก 0 2 ครั้ง บวก 1 2 ครั้ง บวก 0 2 ครั้ง บวก 7 2 ครั้ง บวก 3 ตามด้วยบวก 3 นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเขียนตัวเลขนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ 7 นะครับ บวก 0 นะครับ บวก 1 2 ครั้งก็คือ 2 ก็ตรงนี้นะครับ บวก 0 ตรงนี้นะครับ บวก 7 2 ครั้ง ตรงนี้นะครับ บวก 3 ตรงนี้นะครับ บวก 3 คงที่ตรงนี้นะครับ ก็เอาตัวเลขมาบวกกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 7 บวก 3 เป็น 10 7 บวก 3 เป็น 10 20 20 7 บวก 2 เป็น 9 เป็น 29 นะครับ ก็คือได้ 9 นะครับ ได้ 9 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ได้ 9 นะครับ โอเคนะครับ เราก็ทราบทั้งหมดแล้วนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 นะครับ นี่ครับ เลข 9 ที่ 3 สูตรที่ 2 ได้เลข 7 สูตรที่ 3 นี่นะครับ โทษทีครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 3 ครับ โอเค ทีนี้ พอเราทราบทั้ง 3 สูตรแล้วนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์แนวตัวเลขนะครับ วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็อยากให้เดี๋ยวผมจะปิด ปิดสูตรที่3นะครับทิ้งไปเลยนะครับจะได้เห็นกันชัดนะครับนี่นะครับ ปิดทิ้งไปเลยนะครับ โอเค ให้ทุกคนมาสังเกต2สูตรนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็ เริ่มจากงวดออก99นะครับ นี่ครับ99นะครับ ชนเด่นนะครับ9 2 จุดชนเด่นได้9นะครับ ติด9นะครับติด9สูตร1สูตร1กับสูตร2ชนได้7เด่น7นะครับมา7นะครับ มา7 มา7 1นะครับต่อมา ชนได้55นะครับชนได้5ออก65ติด5นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ติด9เนาะอันนี้ติด7อันนี้ติด5ต่อมา ชนเด่นได้9ออก99นะครับ ต่อมานะครับชนเด่นได้0ออก09นะครับทีนี้ พอมาสังเกตงวดนี้นะครับ เลขมันไม่ชนกันนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ3กับ7มันไม่ชนกันนะครับเหมือนก่อนหน้านี้นะครับก็ แสดงได้ว่า อาจจะมาสูตรอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งสูตรหรือสูตรใดสูตรหนึ่ง ครับ หรือจะมาทั้ง2ตัว หรือแย่กว่านั้นก็คืออาจจะผิดไปเลยทั้ง2สูตรนะครับ ทั้ง2สูตร โอเค ก็ผมเลยมีสูตรที่3ปากกาสีเขียวตรงนี้นะครับ มาเปรียบเทียบให้ชัดเจนว่าตัวเลขมันจะไปในทางทิศทางไหนนะครับ โอเคนะครับ ปั๊บโอเค โอเค ทีนี้ มาดูให้การชัดนะครับ เอาสูตร3มาเปรียบเทียบนะครับ ทั้ง3สูตรนะครับชน9นะครับก็จะได้เลขเด่น9นะครับเด่น9ทีนี้ต่อมานะครับ ได้1ได้1สังเกตดีนะครับได้1นะ เห็นไหมครับมันไม่ชนกันเอามาจับคู่นะครับเอามาจับคู่นะครับ ออก71นะครับได้71นะครับต่อมานะครับ สูตรที่3ได้6ไม่ไปชนเด่นกับสูตร1กับสูตร2ก็คือ65ใช่ไหมครับ65นะครับออก65นะครับต่อมา ทั้ง3สูตร ชนเด่นได้9หมดเลย นะครับ ชนเด่นได้9หมดเลยนะครับ ก็ติด9นะครับ งวดต่อมา ชนเด่นได้0ทั้ง3สูตรก็คือติด0ครับ09นะครับ ทีนี้งวดล่าสุดนี้นะครับ ไม่ชนสักตัวนั่นแสดงได้ว่าให้เราเนี่ยครับตั้งต้นไปที่9นะครับตั้งต้นไปที่9ก็จะเป็น97ใช่ไหมทุกคน97 93ครับ97 93แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น73นะครับ73 97 93 73โอเค ก็จะได้ตัวเลขออกมา3ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ3ตัว โอเค ครับ97 93 73นะครับ เป็นเลข วิ่งล่างนะครับย้ำนะครับเป็นเลขวิ่งล่าง เลขวิ่งล่างนั้นหมายถึงว่าไม่มีตำแหน่งนะครับมันจะไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราทราบเลข3คู่นี้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับ ข้อมูล เลขสรุปล่างไว้ให้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ93 97 73 93 97 73นี่ผมลืมใส่มาใช่ไหมเนี่ย โอเค ครับ เมื่อกี้ เลขที่เราได้นะครับ ก็คือ 93 97 73 นะครับ 93 97 73 โอเค ถูกต้องนะครับ ทีนี้ เราทราบนะครับตัวเลขนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกับ เลขชุด ล่างนะครับ นี่นะครับ 93 นะครับ นี่นะครับ 93 มีนะครับ 97 นะครับ 97 มีนะครับ 97 73 73 มีนะครับ มีนะครับ ก็สรุปว่า เลขที่คำนวณมาครับมีทุกตัวเลขนะครับที่เลขล่างได้จับคู่ไว้ให้นะครับ โอเค ก็น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นนะครับ3สูตรนี้น่าลุ้น นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสูตร4สูตรที่4ตรงนี้นะครับปากกาสีแดง สูตรที่5เป็นสูตรเดิน2ตัวนะครับ มาเปรียบเทียบนะครับจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นว่าตัวไหนตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ